บทที่ 35 เจ้าสื่ออยู่ในอ้อมแขนของซุงหลวนเหมือนเด็กตัวเล็กๆจู่ๆเขาก็เอ่ยขึ้นมาต่อหน้านาง ตอนปีใหม่ข้าได้พบกับท่านลุงด้วย ช่วงปีใหม่เขาไปคำนับญาติผู้ใหญ่ที่จวนตระกูลซ่งและได้พบกับท่านยายกับท่านลุงเขาพักอยู่ที่นั่น3 วันเมื่อก่อนเจ้าสือไม่ชอบไปที่จวนตระกูลซ่งเพราะไม่มีใครพูดหรือคุยเล่นกับเขาอีกทั้งท่านแม่ยังชอบขังเขาเอาไว้แต่ในเรือนแต่หลังจากที่ท่านแม่เปลี่ยนไปทุกคนก็ดูเหมือนจะคล้อยตามเจ้าสือพบว่าท่านยายและท่านลุงก็ชอบเขาไม่น้อย จริงหรือสนุกหรือไม่ทรงด่วนถามเจ้าสือครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้ารับ สนุกขอรับตอนนี้เด็กคนอื่นๆในจวนยินดีพูดคุยและพาเขาไปเล่นด้วยแม้เจ้าสือจะไม่ค่อยพูดและชอบเก็บตัวก็ตามจู่ๆหญิงสาวก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาในช่วงปีใหม่นางไม่ได้กลับไปเยี่ยมอนุหลินที่จวนตระกูลซ่งอนุหลินก็คงคิดถึงนางมากและอาจพานเกลียดชังเจ้าหนานยู่เดิมทีอนุหลินก็ไม่ค่อยพอใจในตัวเขาอยู่แล้วคราวนี้แค่ข่าวการแท้งของนางก็เพียงพอที่ทำให้อนุหลินขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความเกลียดชังจนอยากสับเขาเป็นหมื่นชิ้นทรงหลวนรู้ว่าเจ้าหนานยู่ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นดังนั้นความขุ่นเคืองของครอบครัวนางที่โหมพะลงใส่เขาจึงดูไร้เหตุผลจนเกินไปแม้แต่ตัวนางเองก็ต้องพยายามที่จะไม่ตำหนิว่าเป็นความผิดของเขาเจ้าเสือเงยหน้ามองมารดาที่เงียบไปเขาดึงมือนางเบาๆมือขาวป้อมของเขาล้วงซองแดงออกมาจากอกเสื้อแล้ววางลงเอาไว้ในมือของมารดาอย่างประจบ ท่านแม่นี่คืออั่งเปาของข้าท่านยายกับท่านลุงเป็นคนมอบให้ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ควรเก็บไว้ให้ดี ข้าให้ท่าน เจ้าสืออยากมอบสิ่งดีๆทุกอย่างให้มารดาทรงหลวนไม่รู้ว่าควรหัวเราะหรือร้องไห้ดีถึงนางจะชอบเงินทองแต่ก็ละอายเกินกว่าจะรับเงินขวัญถุงปีใหม่ของเด็กน้อยหญิงสาวตอบกลับ เก็บไว้เองเถิดอ้อจริงสิแม่ยังไม่ได้ให้อั่งเปาเจ้าเลย คืนนี้แม่จะให้ซองหนาๆได้ดีไหม เงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญของเจ้าสือเด็กน้อยไม่ต้องการมันแต่เพราะท่านแม่ชอบเขาจึงคิดจะมอบมันให้แก่นางเด็กน้อยส่ายหน้า ข้าไม่อยากได้ขอรับท่านยายกับท่านลุงให้ข้ามาเยอะแล้ว ทรงหลวนรู้จักมารดาและพี่ชายของตนดี พวกเขาชอบมอบเงินและของมีค่าให้นางทุกครั้งที่เจอเพราะกลัวว่านางจะไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายเจ้าสือพยายามให้มารดารับเงินขวัญถุงของตนเด็กน้อยวางซองบนมือของทรงหลวนและบังคับให้รับเอาไว้พร้อมกับจ้องหน้านางด้วยสายตาอ้อนวอนเพราะกลัวว่านางจะไม่ยอมรับในที่สุดทรงหลวนก็รับมานางเอาไปเก็บเอาไว้ในลิ้นชักเล็กๆแล้วใส่กุญแจ เงินนี่จะถูกใช้ไปกับงานแต่งของเจ้าเมื่อตอนโต แบบนี้ดีไหม ทั้งที่ไม่รู้ว่าเงินจะพอหรือไม่ แต่เจ้าสือก็ยังเด็ก และไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เรียกว่างานแต่งงาน รีบพยักหน้ารับอย่างซื่อๆ ดีขอรับทรงหลวนโยกหัวเขาไปมา หัวเราะให้กับความใส่ซื่อของเด็กน้อย แม้เจ้าสือจะบอกว่าไม่ต้องการอั่งเปา แต่ทรงหลวนก็ยังอยากเตรียมให้เขาในฐานะแม่คนหนึ่ง หญิงสาวเรียกแม่นมหลินเข้ามาในห้องและเอ่ยถาม รู้ไหมซื่อเก๋อชอบอะไรเป็นพิเศษ เพราะว่าแม่นมหลินดูแลเขามาตั้งแต่เกิด อีกฝ่ายจึงย่อมรู้ดีกว่านาง แม่นมหลินตอบว่า คุณชายน้อยไม่ชอบอะไรเป็นพิเศษ นอกจากการอ่านหนังสือเจ้าค่ะ นางไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเจ้าสือเลย ทรงหลวนรู้สึกละอายใจ ถ้าข้าให้กระดานหมากแก่เขา ซื่อเกิดจะชอบหรือไม่ แม่นมหลินตอบตามความจริงตราบใดที่ฮูหยินน้อยเป็นคนให้ คุณชายน้อยต้องชอบแน่ ทรงหลวนขมวดคิ้ว ไม่เอาดีกว่า ข้าขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน หลังจากใคร่ครวญอยู่นาน ในที่สุดทรงหลวนก็ผุดความคิดแสนบรรเจิดขึ้นมา เขาต้องเข้าเรียนหลังปีใหม่ แม้นางจะไร้ความสามารถด้านงานฝีมือ แต่ก็ยังพอเย็บกระเป๋า ใส่ตำราและอุปกรณ์การเรียนใบเล็กๆให้เขาได้ ทรงหลวนรีบสั่งให้แม่นมหลินจัดเตรียมอุปกรณ์ หญิงสาวหัวหมุนกับการเย็บกระเป๋าให้เจ้าสือตลอดทั้งบ่าย ตอนเย็นเจ้าหนานยู่ให้คนมาส่งข่าวว่าเขากลับช้าสักหน่อย ทรงหลวนไม่ได้รอเขา หลังจากกินอาหารเย็นกับเจ้าสือจนอิ่มหนำ ไม่นานแม่นมหลินก็นำยามาให้นาง และโล่งใจที่ได้เห็นนาง ดื่มรวดเดียวจนหมด ตอนนี้ทรงหลวนคุ้นเคยกับรสขมของยาแล้ว จึงสามารถดื่มจนหมด โดยไม่ต้องขมวดคิ้ว พอหันกลับมาเจ้าสือก็เกาะขาทรงหลวนอยู่ มองนางด้วยในตาแดงก่ำสีหน้าราวกับเจ็บปวด หญิงสาวเห็นแล้วก็รู้สึกตกใจ เกิดอะไรขึ้นหรือ เจ้าสือเช็ดคราบน้ำตาตรงหางตา ตอบเสียงอู้อี้ ไม่มีอะไรขอรับ เด็กน้อยเห็นมารดาดื่มยา จึงเกิดอาการตกใจกระทันหัน เขาจำได้เพียงว่าวันนั้นมีเลือดไหลถัง ถูกยกออกมาจากเรือนของท่านแม่ เขารู้สึกแย่มาก กลิ่นคาวเลือดและยาพวกนั้นยังคงติดอยู่ในหัว พอทรงหลวนรู้ว่าเขากำลังเป็นห่วงตน ก็รู้สึกหัวใจอุ่นวาบ หญิงสาวหยิบกระเป๋าใบเล็ก ที่เย็บเสร็จในช่วงบ่ายส่งให้เจ้าสือพร้อมอั่งเปา เจ้าสือรีบสะพายกระเป๋าเอาไว้บนหลัง มันสามารถใส่ตำราเรียนลงไปได้พอดีหนำซ้ำหน้าตายังแตกต่างจากของเด็กคนอื่น เขาคลี่ยิ้มอีกครั้ง ข้าชอบมากเลย ทรงหลวนเห็นว่าเขามีความสุข และตื่นเต้นยินดีก็โล่งใจ หลังกล่อมเจ้าสือเข้านอนแล้วเจ้าหนานยุก็ยังไม่กลับ แม่นมหลินจึงถาม จะรอคุณชายรองกลับมาก่อนหรือไม่เจ้าคะ หญิงสาวส่ายหน้า ไม่ละ ทรงหลวนดับตะเกียง หลังจากพยายามข่มตานอนพักใหญ่ก็ยังไม่ง่วง ทำอย่างไรก็นอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว แต่ในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจากด้านนอก เจ้าหนานยุเปิดประตูเรือน ตามมาด้วยมวลอากาศเย็นเยียบ มีใครบางคนนำน้ำร้อนเข้ามา มีเสียงกระซิบกระซาบของหญิงสาว แววเข้าหูทรงหลวน คุณชายรอง ข้ากำลังรอท่านเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเจ้าค่ะ นี่คือน้ำเสียงของตงหุยทรงหัวลุกขึ้นจากเตียงขมวดคิ้วฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ พวกนางช่างรวดเร็วเสียจริง วันแรกก็รีบเข้าหาเจ้าหนานยู่เสียแล้ว สีหน้าของเจ้าหนานยู่แข็งกระด้าง น้ำเสียงเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งพันปี ออกไป ตงหุยกัดริมฝีปากอย่างกริ่งเกรง โอกาสดีมาถึงไม่ง่าย นางไม่ยอมแพ้แน่ แต่ปกติคุณชายรองไม่เคยไล่ใครเสียงดังแบบนี้นี่ หญิงสาวเสแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน ในตาแดงเรื่อ รวบรวมความกล้าแล้วเอ่ยต่อ ให้ข้าได้รับใช้ท่านเถิดเจ้าค่ะ สีหน้าของเจ้าหนานยู่ตอนนี้มืดทะมึนและน่าหวาดหวั่น เขาชำเลืองมองตงหุยอย่างเย็นชา แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยโทสะ แม่นมหลิน พานางออกไป สาวใช้ที่วางตัวแหวกธรรมเนียม จะต้องถูกสังหาร หัวใจแม่นมหลินกระตุกวูบคาดไม่ถึงว่าเจ้าหนานยู่จะฆ่าคนอย่างไร้ความปราณีเช่นนี้ ตงหุยตกใจอย่างหนักรีบคุกเข่าขอความเมตตา คุณชายรองโปรดไว้ชีวิตด้วย เจ้าหนานยู่โบกมือ เอานางไปโบย แล้วขายทิ้งซะ ถึงเว้นโทษตายก็คงไม่ได้ทำให้นางมีชีวิตดีขึ้นอีกแล้วทรงหัวที่แอบฟังถึงกับตะลึง คิ้วที่ขมวดแน่นอย่างไม่รู้ตัวค่อยๆคลายออก ถึงอย่างไรนางก็นอนไม่หลับ จึงตัดสินใจสวมรองเท้า แล้วก้าวออกจากห้องราวกับเห็นเป็นเรื่องสนุก เจ้าหนานยู่กำลังนั่งอยู่ในถังอาบน้ำ ด้านหลังฉากกั้นมีเสื้อผ้าเขาแขวนอยู่ ทรงหลวนย่นจมูก ไม่รู้ตนประสาทหลอนไปเองหรืออย่างไร ถึงได้กลิ่นคาวเลือด หญิงสาวเยื้องย่างเข้าไปใกล้เขาอย่างแผ่วเบา แต่พอนางเกือบถึงตัวเขา ชายหนุ่มกลับตวาดไล่ ออกไป ทรงหลวนเลิกคิ้วพลางกล่าวยั่วเย้า ได้ ข้าจะออกไป เจ้าหนานยู่คาดไม่ถึงว่าจะเป็นนาง ตอนนี้ดึกมาก จนเขาคิดว่าภรรยาคงหลับไปนานแล้ว ก่อนเข้าห้องมาแม่นมหลิน รายงานว่านางเข้านอนไปแล้ว ไม่ได้อยู่รอเขา เขารีบร้อนห้ามปราม ข้าไม่รู้ว่าเป็นเจ้า ถ้ารู้จะยอมปล่อยนางไปได้อย่างไร ทรงหลวนที่ตั้งท่าจะกลับ ถูกครั้งข้อมือเอาไว้ เขาลากนางล่วงลงไปในถังน้ำจนเปียกปอนด้วยกันทั้งคู่ หญิงสาวเช็ดน้ำออกจากใบหน้ากำลังจะเอ่ยปากต่อว่า แต่แล้วก็ต้องตกใจเพราะรอยแผลอันน่ากลัวบนแผงอกของชายหนุ่ม เจ้าหนานยู่บาดเจ็บ เป็นบาดแผลที่เกิดจากคมดาบเสียด้วยซ้ำทรงหลวนถามขึ้น ท่านเจ็บไหม เจ้าหนานยู่จับมือของนางมาวางเอาไว้บนบาดแผลตรงอก แล้วกด เจ็บ เขากำลังทำร้ายตนเองอย่างโหดร้าย แต่สีหน้ากลับเรียบเฉย ทรงหลวนมองอย่างหวาดหวั่น นางพยายามปีนออกจากถังอาบน้ำ แต่ถึงจะบาดเจ็บเจ้าหนานยู่ก็ยังแข็งแรงจนกักนางเอาไว้ในอ้อมแขนได้อย่างสบายๆ ชายหนุ่มโน้มร่างเข้าหาอย่างเหนื่อยล้า ทำไมเจ้ายังไม่หลับอีก หรือว่ารอข้าอยู่ โอ้โห เขานี่หลงตัวเองเสียจริงๆ เจ้าหนานยู่ลูบแผ่นหลังของนางเบาๆ นอนไม่หลับใช่หรือไม่ หลายวันนี้เขานอนไม่หลับเพราะฝันถึงนาง ในความฝันเหล่านั้นมีภาพของอาหลวนที่อยู่ท่ามกลางกองเลือด ทำให้เขาไม่สามารถข่มตาหลับได้ ทรงหลวนไม่ตอบ ไม่ขัดขืน ได้แต่ปล่อยให้เขากอดเอาไว้อยู่อย่างนั้น ชายหนุ่มเอ่ยเสียงแหบพร่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวข้าจะกล่อมเจ้าเข้านอนเอง เสื้อผ้าเปียกชุ่มของทรงหลวนแนบสนิทไปกับเรือนร่าง ฝ่ามือของนางถูกบังคับให้ขดบาดแผลที่เต็มไปด้วยเลือดของเขา หญิงสาวลุกขึ้นจากถังน้ำแล้วใช้ผ้าเช็ดหน้า เช็ดเลือดที่มือ นางก้าวออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ โดยมีเจ้าหนานยู่เดินเปลือยตามออกมาติดๆ เขาหยิบยาห้ามเลือดจากตู้มาโรยลงบนบาดแผลแล้วสูดไปอย่างเจ็บปวดทรงหลวนแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน นางหยุดเช็ดผมแล้วคลานขึ้นไปนอนบนเตียงทรงหลวนไม่รู้ว่าเขาบาดเจ็บได้อย่างไร เขาเป็นขุนนางฝ่ายบุญที่ไม่จำเป็นต้องจับอาวุธนี่นา นางสงสัยแต่ไม่คิดจะถาม ทั้งยังวางท่าไม่ใส่ใจได้สมจริงนัก ใบหน้าส่วนใหญ่ของทรงหลวนถูกซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่ม ดวงตากลมโตของนางเบิกค้าง พอถึงข่มตานางก็นอนไม่หลับ เจ้าหนานยุที่พันแผลเสร็จแล้ว ขึ้นมานอนเคียงข้าง กลิ่นหอมอ่อนๆฟุ้งกระจายอยู่ตรงปลายจมูก เขาจับมือหญิงสาวมาวางพาดเอาไว้กับร่างตน แล้วโอบกอดนางเข้าสู่อ้อมแขนพร้อมฮัมเพลงเบาๆทรงหลวนไม่รู้ว่าเขาไปเรียนร้องเพลงมาจากไหน แต่มันไพเราะจริงๆ เจ้าหนานยู่หลับไม่สนิทนัก เขาตื่นขึ้นมากลางดึกพอเสียงนางละเมอทรงหลวนเคลื่อนไหวอย่างไม่รู้ตัว นางขดร่างกระทัดรัดเข้าสู่อ้อมแขนของเขา ขณะที่น้ำตาหลั่งริน และลำละลักตะโกนทั้งที่สองตาปิดสนิท เจ็บ ข้าเจ็บ ร่างกายและแขนขาของนางเย็นเฉียบ เหมือนจะหยุดทำงาน ปวดเกร็งบริเวณท้องน้อย หัวใจเหมือนถูกรัดเอาไว้ชั่วครู่ เจ็บปวดจนไม่สามารถยืดแผ่นหลังให้ตรงได้ ในฝันเต็มไปด้วยสีแดงเข้มที่กินพื้นที่วงกว้าง โลกทั้งใบเหมือนจะเต็มไปด้วยเลือด ขณะที่ฟังเสียงของนาง ใบหน้าของเจ้าหนานยุก็ซีดขาว เขาพูดไม่ออก แต่กอดนางแน่นตะโกนไม่ขาดปาก ไม่ต้องกลัว ไม่เจ็บแล้ว มันไม่เจ็บอีกแล้ว วันรุ่งขึ้นทรงหลวนจำไม่ได้ว่าเจ้าหนานยู่พูดอะไรในราตรีที่ผ่านมา นางยันตัวลุกจากเตียง แสงตะวันสาดส่องกำลังดี แดดกลางฤดูหนาวทอประกายเข้าสู่ม่านตา นางพบว่าสาวใช้ทั้งสองที่ถูกส่งมาเมื่อวานหายตัวไปแล้ว นางถามแม่นมหลินอย่างจริงจัง แล้วสาวใช้สองคนนั้นเล่า แม่นมหลินอึกอัก เมื่อคืนตงหุยเข้าหาคุณชายรองโดยพละการ เลยถูกขับออกจากจวน ส่วนอีกคนคุณชายรอง ส่งคืนฮูหยินผู้เฒ่าแล้วเจ้าค่ะ ตงหุยถูกโบยด้วยไม้กระดาษและไล่ออกจากจวน คุณชายรองไม่ได้ใช้วิธีที่นุ่มนวลนัก นางถูกปิดปากขณะโบย เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องขอความเมตตา ผิวเนื้อที่ถูกโบยปิแตกอย่างน่ากลัว คนส่วนใหญ่มองว่านี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดู เมื่อคืนคุณชายรองให้คนทำความสะอาดเลือดบนพื้นเพราะกลัวจะทำให้ฮูหยินน้อยตกใจ แม่นมหลินไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้นางฟัง หญิงสาวทั้งคู่โชคร้ายเองทรงหนวดถอนใจแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่แยแส ข้าคิดว่าพวกนางก็สวยดีแต่ใจร้อนเกินไปหน่อยไม่รู้จักรอเวลาที่เหมาะสม ไม่งดงามเท่าฮูหยินน้อยหรอกเจ้าค่ะแม่นมหลินกล่าวทรงหลวนมองเงาที่สะท้อนอยู่ในคันช่องใบหน้านี้ช่างเหมือนกับตัวตนที่แท้จริงของนางในอีกโลกถึงจะมองว่างามแต่ก็เป็นความงามที่ไร้ชีวิตชีวามีความกังวลฉายชัดอยู่ตรงหว่างคิ้วหญิงสาวแตะแก้มตนเองแล้วตกอยู่ในภวังค์ครู่หนึ่งไม่รู้ว่านางมีโอกาสจะได้กลับไปโลกของตนเองหรือไม่วันนี้เจ้าสือตื่นสายหลังจากแต่งกายเรียบร้อยแล้วเขาก็ออกมาจากห้องเมื่อคืนเขาหลับไปก่อนที่บิดาจะกลับพอวันนี้ไม่ได้พบหน้าอีกสีหน้าของเขาจึงเต็มไปด้วยความหงุดหงิดเขาปีนขึ้นมานั่งบนตักของทรงหลวนแล้วถามว่า ท่านแม่ท่านพ่อละขอรับ ทรงหลวนรู้สึกละอายใจที่ตอบลูกว่า แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าเสือพลันสิ้นหวัง ข้าไม่ได้เจอท่านพ่อมาหลายวันแล้ว ไม่กี่วันก่อนตอนปีใหม่เขาอยู่ที่เรือนของท่านย่าหลังจากถูกส่งตัวกลับมาท่านพ่อก็ต้องดูแลท่านแม่ที่หมดสติจนไม่ว่างมาใส่ใจเขาเมื่อได้ยินเด็กน้อยบ่นทรงหลวนก็พูดไม่ออก เอาเถิดท่านพ่อของเจ้าอาจจะกลับมาช่วงเย็นเจ้าอาจจะพบเขาตอนนั้นก็ได้ เมื่อเจ้าสือเงียบไปทรงหลวนจึงเอ่ยหยอกล้อ เอ หรือซื่อเก๋อชอบท่านพ่อแต่ไม่ชอบแม่ใช่หรือไม่ เจ้าสือตกใจมากรีบอธิบาย ไม่นะขอรับ เขายืดคอขึ้นมาหอมแก้มของนางพึมพำเบาๆข้างหู ข้าชอบท่านแม่มากกว่าใคร ในเทศกาลโคมไฟฮองเฮาผู้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกนางส่งคนมาเชิญนางเข้าวังทั้งยังให้ขอให้นางพาบุตรชายไปด้วยเจ้าหนานยุ่มองขันที่จากวังหลวงหัวคิ้วผูกเข้าหากัน โอบไหล่ภรรยาพลางปลอบไม่ต้องกังวลแค่สนทนากันเรื่องทั่วๆไปเท่านั้น ทรงหวนไม่ประทับใจวังหลวงสักเท่าไหร่ยังคงนึกถึงเหตุการณ์รับวางยาพิษของทรงอยู่ในครั้งก่อนนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนตกหลุมพรางได้อย่างไรหญิงสาวถามอย่างไม่สบายใจฮองเฮาจะคุยอะไรกับข้า ข้าไม่เคยพบนางด้วยซ้ำ แม้ฮองเฮาจะไม่ถูกถอดยศในตอนนี้แต่นางก็ไม่เหลือกำลังจะสนับสนุนตระกูลเดิมของตนพลังกายและใจของนางจึงถูกทำลายลงอย่างมากอีกทั้งอ๋องสิบยังสูญเสียความได้เปรียบในการแข่งขันไปแล้วตอนนี้คนเดียวที่ฮองเฮาสามารถพึ่งพาได้ก็คืออ๋องหกซึ่งถูกเลี้ยงดูภายใต้บารมีของตนเจ้าหนานยุเป็นคนสนิทของอ๋องหกบางทีฮองเฮาอาจต้องการผูกมิตรกับเขาเพื่อให้เขาช่วยสนับสนุนนาง อย่ากังวลเลยนางไม่กล้าทำอะไรเจ้าหรอก เช่นนั้นก็ดีเจ้าหนานยู่เผลอหลับไปบนตักของเจ้าหนานยู่ทรงหวนรู้สึกว่าในรถม้าอุดอู้เกินไปจึงเปิดม่านหน้าต่างโดยลืมไปว่าเจ้าหนานยู่ยังคงบาดเจ็บพอถูกลมเย็นเข้าจึงไอออกมาหญิงสาวหันมาถามทันที บาดแผลท่านเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าหนานยู่ตอบทั้งที่ใบหน้าขาวซีด ไม่เป็นไร อย่ากังวล เขาไม่สามารถหยุดไอได้ทรงหวดฟังแล้วระคายหู จึงปิดหน้าต่างลงเงียบๆ เมื่อพวกนางมาถึงวังหลวง ก็พบว่าแขกในงานเลี้ยงของฮองเฮาไม่ได้มีแค่ครอบครัวตนทรงหลวนเห็นเฮอรุ่และซ่งเหอชิง พวกเขาก็เพิ่งมาถึงได้ไม่นานซ่งเหอชิงโผล่ออกมาจากมุมห้อง เขามองน้องสาว และหันไปพูดกับเจ้าหนานยู่ ข้าอยากคุยกับอาหลวนสักสองสามคำ เจ้าหนานยู่พยักหน้ารับอย่างเข้าใจ ได้ ซ่งเหอชิง มองร่างบอบบางของน้องสาวโดยสายตาปวดร้าว ถอนหายใจแล้วเอ่ยกระซิบ เจ้าหนานยู่ เจ้าชาสุนัข ดูสิ่งที่เขาทำสิ น้องสาวข้าต้องพ่ายผมถึงเพียงนี้ ขอบตาทรงหลวนแดงเรื่อรีบเอ่ยความต้องการของตนเองออกไป พี่ใหญ่ ข้าต้องการยา ทรงเหอชิงลูบศีรษะน้องสาว ถ้าเป็นเมื่อก่อน เจ้าหนานยู่ที่ไม่ระมัดระวัง จนทำให้น้องสาวของเขาแท้งบุตร คงถูกฟ้องหย่าไปนานแล้ว แต่ตอนนี้ไม่เหมือนกัน ฝ่ายนั้นหาใช่ขุนนางตัวเล็กอีกต่อไป ไม่กี่วันก่อน บิดาของพวกเขาถูกใส่ร้ายป้ายสี ในขณะที่กำลังถูกส่งตัวเข้าคุก เจ้าหนานยู่ก็ออกหน้าให้ความช่วยเหลือ ตอนนี้ฮ่องเต้ประชวรหนัก อ๋องหกเข้ากุมอำนาจบ้านเมืองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จนไม่มีใครกล้าต่อกร องค์ชายทั้งหลายถูกกำจัดไปทีละคนฮ่องเต้ที่กำลังประชวรหนักก็ไม่ได้คัดค้าน อำนาจการบริหารบ้านเมืองส่วนใหญ่จึงตกอยู่ในมือของอ๋องหก เหลือเพียงอย่างเดียวก็คือ รอแต่งตั้งอ๋องหกเป็นรัชทายาทเท่านั้น เจ้าหนานยู่ไต่เต้าขึ้นไปตามกระแสน้ำทะยานอย่างไร้ขีดจำกัด เขาโหดเหี้ยม เข่นฆ่าผู้คนดังผักปลา ในวันที่ทรงหลวนแท้งบุตร อนุหลินที่ไปตระกูลเจ้า แต่กลับถูกขัดขวาง นางร้องห่มร้องไห้อย่างขมขื่นจนแทบดูไม่ได้ซ้ำยังตะโกนด่าทอเจ้าหนานยู่โดยถ้อยคำพูดที่หยาบคาย ไม่เพียงเท่านั้น นางยังต้องการพาบุตรสาวกลับตระกูลซ่ง และบังคับให้พวกเขาหย่าขาด เวลานั้นซ่งเหอชิงเองก็อยู่ด้วย เขาไม่ได้ห้ามอนุหลิน พอคิดว่าน้องสาวของตนไม่ได้รับความเป็นธรรม คนที่บ้านเดิมจึงควรเข้าช่วยเหลือนาง เจ้าหนานยู่ยอมให้อนุหลินทุบตีและกลด่า แต่ถึงตายก็ไม่ยอมให้นางพาอาหลวนกลับ รอจนอนุหลินสร้างปัญหามากพอแล้วเจ้าหนานยู่จึงเอ่ยถ้อยคำที่แฝงการข่มขู่คุกคามตระกูลซ่ง เขาถึงกับเอ่ยเปรยเรื่องเป็นตาย คนฟังย่อมต้องเข้าใจดีว่าอาหลวนต้องอยู่ข้างกายเจ้าหนานยู่เท่านั้น ใครก็ไม่สามารถพรากนางออกจากเขาได้ เจ้าหนานยู่กล่าว แม้อาหลวนจะหนีกลับมาด้วยตนเอง พวกท่านก็ต้องส่งนางคืนให้ข้าอย่างที่ควรจะเป็น ซ่งเหอชิงเพิ่งเคยเห็นความบ้าคลั่งของเจ้าหนานยู่เป็นครั้งแรก คนแบบนี้หากได้พบกับพระพุทธองค์ ก็ยังสามารถเข่นฆ่าได้อย่างไม่ลังเล อนุหลินโมโหคำพูดของเจ้าหนานยู่จนลมจับ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้อยู่ดี พอได้มาเผชิญหน้ากับน้องสาวในวันนี้ซ่งเหอชิงจึงรู้สึกผิด เขาลูบศีรษะนางแล้วพูดอะไรไม่ออก หลังจากผ่านไปพักใหญ่ก็ถามขึ้น เจ้ายังไม่ชอบเขาอีกหรือ แต่งงานมานานหลายปีกระทั่งมีลูกอายุ5 ขวบ ยังไม่ชอบสามีตนอีกหรือทรงหลวนขบคิดคำถามของพี่ชาย สายตาเต็มไปด้วยความสับสน ข้าเคยชอบเขา ใช่ เคยชอบ เจ้าหนานยุเป็นชายหนุ่มรูปงาม เขาดีกับนางไม่น้อยสำยังเต็มใจช่วยเหลือในหลายๆด้าน นางเคยหวั่นไหวเพราะเขาจริงๆ หญิงสาวเอ่ยต่อเสียงเบา แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วเจ้าค่ะ เขาเป็นเสมือนความเจ็บปวดของนาง ไม่เพียงแต่ซ่งเหอชิงที่ได้ยินประโยคนั้น แต่เจ้าหนานยู่ที่ยืนพิงผนังอยู่ก็ได้ยินทั้งหมด สีหน้าเขาซีดขาว ปราศจากชีวิตชีวา ทรงหลวนสังเกตเห็นว่าพี่ชายของตนดูผิดปกติไป ระยะนี้เจ้าหนานยู่อาจใช้อำนาจในมือเข้าควบคุมผู้คน พี่ชายนางก็เป็นหนึ่งในนั้น การที่เขาให้ความช่วยเหลือนางอาจนำภัยพิบัติมาสู่ครอบครัวได้ คิดได้ดังนั้นจึงรีบคลี่ยิ้มแล้วเอ่ยว่า พี่ใหญ่ ไม่เป็นไรนะเจ้าคะ ข้าแค่ระบายให้ท่านฟังเท่านั้น ทรงเหอชิงรู้สึกว่าเป็นทุกข์หนักกว่าเดิม เจ้าไม่ต้องเข้าใจไปเสียทุกเรื่องก็ได้ น้องสาวเขาควรได้รับการดูแล ชีวิตครอบครัวที่ไร้ความสุขกำลังทรมานนาง ถ้าเป็นตัวเขาในอดีต คงออกมาเผชิญหน้ากับเจ้าหนานยู่ไปนานแล้ว จะต้องเตะและตะโกนใส่หน้าสุนัขตัวนั้น ด้วยเท้าทั้งสองของตน ทรงหวนยิ้ม ข้าไม่ได้ทำตัวเข้าอกเข้าใจเสียหน่อย สองพี่น้องยังคุยกันได้ไม่ถึงครึ่งก้านธูป เจ้าหนานยู่ก็อดรนทนไม่ไหว จนต้องปรากฏกาย ซื่อเขอกำลังจะตื่น ทรงเหอชิงไม่อยากเห็นเจ้าหนานยู่ เขาเป็นปีศาจร้ายในคราบมนุษย์ชัดๆ ข้าไม่รบกวนแล้ว เจ้ารีบไปเถิด จู่ๆเจ้าหนานยู่ก็เปยขึ้น บิดาเจ้าถูกลดตำแหน่งแล้ว ดวงตาของทรงหลวนพันเบิกกว้าง แต่ก็ยังแสร้งทำเหมือนไม่ได้ยิน นางชี้นิ้วไปที่ชายหนุ่มในอาภรณ์สีขาวที่อยู่ไม่ไกล นั่นใครกัน สง่างามเหลือเกิน เจ้าหนานยู่ทอดสายตามองตามนาง สีหน้าเริ่มไม่ค่อยดี แต่ริมฝีปากยังคงอมยิ้ม พี่ชายของเจ้าก็ถูกลดตำแหน่งเช่นกัน ข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ประเดี๋ยวต้องลองถามไถ่ดูสักหน่อย ทรงหวนยังคงยั่วยุ เจ้าหนานยู่รักษาสีหน้าเดิมไว้ไม่เปลี่ยน เอ่ยต่อลอยๆ ไม่ว่าเจ้าอยากจะสลัดข้าทิ้งแค่ไหน พยายามหลบเลี่ยงเพียงใด ต่อให้ข้าตายก็อย่าคิดว่าจะหนีพ้น ทรงหลวนพลันชะงัก นางเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วจึงถามเสียงเย็น ท่านกำลังใช้ครอบครัวมาข่มขู่ข้าหรือ เขาพยักหน้ารับ ใช่ แม้จะดูหยาบช้าและน่าอดสู แต่เขาก็รู้สึกโล่งใจที่สามารถเด็ดปีกนางได้ ทรงหลวนโกรธจนแก้มป่อง บุรุษชั่วช้าผู้นี้ช่างไร้ยางอายนัก นางอยากฆ่าเขาจริงๆ เจ้าหนานยู่แย้มเย็นอย่างอ่อนโยน ส่วนบุรุษผู้นั้นเจ้าไม่ต้องไปถามชื่อเขาหรอก เขาเป็นคนตระกูลเฉิน ตอนนี้มั่นหมายแล้ว ทรงหลวนระบายยิ้ม นางอยากเหยียบเท้าเจ้าหนานยู่ให้แบนติดพื้น ก็ดีเหมือนกัน ข้าชอบเป็นดอกซิ่งแดงที่ยื่นออกไปนอกกำแพงอยู่แล้ว คนฟังเลิกคิ้ว คว้าข้อมือของนาง พาไปยังห้องว่างรับตาคน กดหญิงสาวเข้ากับบานประตู แววตาดูไม่ถือสาทว่ากลับน่ากลัวอย่างยิ่ง เขาลูบไล้แก้มนางด้วยปลายนิ้วโดยไม่เอ่ยสิ่งใด ทรงหลวนกัดฟันกรอด ข้าจะยื่นออกไปนอกกำแพง ให้ไกลๆเลย เจ้าโหดร้ายกับข้าอีกแล้ว เขาจุปาก จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ